โอ้โหซื้อหวยกันทีงวดหนึ่งกี่ร้อยกี่ร้อย
ร้อนเลย พูดคำเดียว ภาษาชิด
เอ้ยอันนี้สีส้ม นี่มันประเด็นคือมันมีตรงนี้ด้วย กระเทยมาก100 กว่าบาทค่ะแต่ซื้อมา3สีอันนี้เป็นสีส้ม อันนี้เป็นสีองุ่นองุ่นแก่ๆ แบบนี้ ต้องใช้ค่ะเพราะว่าเป็นคนแบบปากซีดถ้าไม่แบบไม่ทาปากจะเหมือนคนป่วย แล้วก็อันนี้แบบคนที่ไม่ต้องการสีก็ใช้อันนี้ อันนี้จะเป็นแบบสีแบบ400 บาทเอง400 3อันเนี่ยอันนี้เป็น Get to Go แต่ที่สำคัญคือกลิ่นหอมดีอ่ะ นี่ ลองทา3อันไปเลย อุ้ยแต่ใช้แล้วดูแบบปากมีแบบอันนี้เนาะ
ให้แม่ใช้หน่อย
อันนี้แบบทุกคนอันนี้จะดูแบบ ปิดท้ายด้วยอันนี้ อันนี้จะดูแบบ สีธรรมชาติ เอ้ยได้อยู่นะ เลิศอยู่นะ เลิศอยู่นะ ต้องใช้ค่ะเพราะว่าถ้าวันไหนลืมแบบลืมทาปากนี่คือแบบไม่มั่นใจเลยนะ ชมพูไม่ได้ซื้อมาค่ะเพราะว่ามันไม่เข้ากับเราเราเป็นคนผิวเข้ม ผิวเข้มแบบชมพูแล้วมันก็จะแบบ ตลก อันนี้ปากจริง เอ้ยสวย สวยนะ เนี่ยทำให้ปากเราดูแบบ สุขภาพดีอ่ะ แต่ว่าต้องภาวนาอย่างเดียวอย่าให้มันแพ้ ถ้าดิฉันแพ้คือต้องหยุดเลย แต่หอมกลิ่นหอม มา3 สี 3อัน สวยเห็นไหมล่ะปากดูแบบ <laughs> ไม่ให้นางหรอกประชื่นนางไม่รู้จักซื้อจากอะไร ซื้อแต่หวย ซื้อแต่หวย วันๆอยู่กับป้าลีเยอะซื้อแต่หวยกันไปเรื่อย อ๋อจบ กดตะกร้าค่ะ มาแล้ว1บ้าน538คน538คนมาอีกนิดนึงอีกนิดนึง อีก7ออเดอร์อีก7ออเดอร์อนาคตจะมีผลิตภัณฑ์ใหม่เปลี่ยนจากอะไรกัน เปลี่ยนจากกากหมูเป็นถั่วไหม <laughs> โอ้ยพอก่อนเอาแค่นี้ก่อนพี่อย่าไปเพิ่งไปถั่วไปอีกเลย พอเอาแค่นี้ก่อน เอาแค่นี้ก่อนอย่าไปเปลี่ยนอันนู้นอันนี้อันนั้นกันมากนะทำไม่ไหวไม่ไหวแค่นี้ก็ทำไม่ไหวแล้ว อยากอุดหนุนก็อุดหนุนได้เนี่ยกากหมูเนี่ยไม่กินกากหมูก็ทุเรียนทอดไง ทุเรียนทอดไงดีออก เจ็บหูไหมครับนิดนึงค่ะพี่แต่ว่ามันทนได้มันตึ๊บๆนิดนึงมันจะมาเป็นช่วงๆมันจะระบมเป็นแต่เหมือน วันที่ไปผ่าใช่ไหมนอนตื่นเช้ามาไม่รู้สึกเป็นอะไรนะรู้สึกแบบไม่เจ็บไม่ปวดไม่อะไรเลยน่าจะเป็นเพราะว่าฤทธิ์ยาชายาอะไรด้วยนะกลับมาหูนอนหลับเลยเป็นตายเลยแล้วก็นี่แหละพอ ตกช่วงแบบ จะไปออกรายการอะช่วงเย็นที่จะไปออกแฉรู้สึกแบบโอ้โห ครั่นเนื้อครั่นตัวตัวร้อน แผลเริ่มอักเสบใช่ก้อนใหญ่ที่ตัดออกไปใหญ่ๆ ก้อนใหญ่ค่ะ ตัวร้อนแล้วเมื่อวานกลับมาก็เริ่มรู้สึกแบบครั่นเนื้อครั่นตัวอยู่แต่ว่าพอได้นอนได้อะไรก็โอเค แต่ดีกว่าปล่อยทิ้งไว้ค่ะดีกว่าปล่อยทิ้งไว้ จัดการซะให้มันแบบ เรียบร้อย ไปผ่าคีลอยมาค่ะคีลอย ไปผ่าคีลอยมาพี่ นางเข้าหรือยัง อะไรอะวัดศูนย์มาลงข้างๆกันสิคะ ที่ยังว่างอยู่คืออะไรคะ คืออะไรอะพี่ไม่เข้าใจ อะไรอะไรมาลงข้างๆกัน ไม่เข้าใจ อันนี้ดูลาวอะนี่เราต้องเอานี้ออก ดูแบบเหมือนของเด็กเล่น <laughs> หนึ่งบ้านนะคะกดตะกร้าหรือยัง เฮ้ยมาขอเขืออะไร มันตลกอะเวลาเราจะใช้เราจะอย่างนี้มันจะดูแบบดูเหมือนเด็กน้อยไปนิดนึงอะ <laughs> ไม่เอาดีกว่ามันดูเหมือนเด็กน้อยอะ โอเคถ้าอย่างนี้แบบเมื่อกี้มันดูแบบกระเทยเกินไป ดูแบบ feel แบบเด็กประถมอะ เอาแต่หลอดอย่างเดียว เอามาเอาไปเลยหมิวไม่เอาหรอกเนี่ยเหมือนเด็กน้อยมาก เนี่ย เหมือนเด็กน้อยถ้าอย่างนี้แบบดูแบบ luxury หน่อย ดูแบบลูกคุณหนู นี่ดูแบบลูกคุณหนู อย่างเงี้ยติดแมงสามอันนี้แหละไว้บนรถไปเลย อันนี้จะสีแบบองุ่นแก่นะฮะองุ่น หัวจะเป็นแบบ หัวเหล็กสามารถแบบให้เรานวดปากได้ด้วย สปา ปัดบอกว่าใช้ดีว่าใช้อยู่ใช่ไม่ใช้แล้วจะไม่สามารถใช้ของเกรดเดียวกับพวกเธอได้หรอก โอ๊ยตายแล้ว ไม่ได้นะ จะใช้ของเกรดเดียวกับพวกหล่อนไม่ได้หรอกค่ะต้อง counter brand เท่านั้น <laughs> มาพูดเล่นค่ะพูดเล่นค่ะเจ๊ปอนี่ดาวแต่ของฟรีเนาะเป็นลูกหลานชูชกนะเจ๊ปอนี่เนาะรอแต่ของบริจาครอแต่ของฟรีเนาะซื้อเลยแท่งเดียว ร้อยกว่า ร้อย กว่าบาทเอง ค่ะ อ๋อพี่รบกวนโทรไปอีกเบอร์หนึ่งหน่อยนะคะ ได้ค่ะได้ค่ะแบบ ได้จ้ะได้จ้ะได้แป๊บนึงนะพี่ไปแป๊บนึงนะ งาน ขอโทษถ้าเป็นงานโทรมาต้องโยนไป โยนไปให้ตาให้ตามันคุย แต่ว่าหลังปีใหม่งานบรรยายมีหลายงานแล้วนะทุกคน3-4งานแล้ว งานบรรยายก็ไปรับจ็อบรับอะไรบ้าง รับจ็อบบ้างมีจ็อบนอกจ็อบใน สวยเนาะ อะไร อะไรอะลูกไปอยู่กับยายทำไมมาอ้อนทำไมเนี่ยมาอ้อนทำไมเนี่ย มาอ้อนทำไม อ้อนทำไมอ่ะนอนนอนเกาท้องให้อ่ะให้เกาท้องให้อ่ะนอน อ่ะนอนนอนเลยไป เกาท้องให้หน่อยปุ้ยให้เกาท้องให้หน่อย ทุกคนกดตะกร้านะขออีกสัก10บ้านนะคะ3 โมงแล้ว เดี๋ยว4 โมงแม่ค้าลงไลฟ์แล้วนะคะขอสัก10ออเดอร์ได้ไหมคะ500ท่านนะมีคนดูตั้งเยอะอ่ะ ให้กำลังใจแม่ค้าหน่อยได้ไหมสัก10บ้านอะไรเงี้ย ไปงานรีวิวต้องเข้าเลย ราคาจับต้องได้นะคะราคาจับต้องได้ก็ถือว่าไม่แพงไม่แพงมากแต่ว่ากลิ่นดีอ่ะกลิ่นแบบ fruity กลิ่นแบบผลไม้อะไรเงี้ยดิฉันชอบถ้าทาลิปมันต้องแบบมีกลิ่นหอมอ่ะถ้าเวลาทาลิปนะ ถ้าแบบเข้าใจแบบบางทีก็เป็นลิปแบบเวชสำอางเนาะมันก็จะไม่มีแต่งกลิ่นอะไรเงี้ยมันก็จะแต่เวลามันใช้แล้วมันรู้สึกแบบปากมันขมๆอ่ะ แต่ถ้าเป็นแบบเรากลิ่น fruity กลิ่นอะไรเงี้ยรู้สึกแบบ มันหอมอ่ะ ขออย่างเดียวภาวนาอย่าให้มันแพ้เพราะดิฉันเป็นคนแบบแพ้ง่าย แพ้ง่ายปากถ้าแพ้นี่ขึ้นแบบเป็นเริมเลยนะเนี่ยแบบเนี้ย เป็นแล้วก็แบบแพ้ง่าย แต่ถ้าไม่แพ้ก็โชคดีไป ลองใช้แล้วมันเหมือนรู้ด้วยนะอัลกอริทึม TikTok อะเวลาแบบเราสนใจอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะขึ้นนะเวลาสนใจเหมือนอยากได้ลิปอย่างเงี้ยมันขึ้นแล้วมันเหมือนมันรู้ความต้องการเราเนาะมันอยากใช้ลิปอะไรเงี้ยลิปก็ขึ้นมาให้ดูให้เห็น <laughs> ทุกวันนี้นะอยากได้อะไรแบบนึกเอาจับโทรศัพท์แล้วก็นึกเอาเดี๋ยวปัด TikTok เดี๋ยวเจอละ ขึ้นมาให้เห็นละ10บ้านนะคะสุดท้ายกดมาเลยจ้า10บ้านสุดท้ายเท่านั้นนะจ๊ะ ใครที่ใจดีจิ้มตะกร้ามาเลยเด้อ ตะกร้ามาเลยนะจ๊ะ จิ้มมาเลยจิ้มมาเลยขอบพระคุณค่ะ ได้ค่ะแต่สามารถพิมพ์รหัสได้เลยนะคะ มันจับความรู้สึกเราได้นะ ขอ1บ้านนะคะ
ถึงแม้ข้าไม่เคยเป็นฮองเฮา แต่ทุกวันนี้ข้าก็นั่งอยู่ตรงนี้
รอเปิดตัวหนังที่พี่แสดงพี่ไปวันไหน24ค่ะ24ค่ะแต่พี่พศเขาเชิญแบบเหล่า LGBTQ แต่งตัวแบบธีมซีรีส์เกาหลีซีรีส์จีนนะคะแต่งตัวได้เป็นสนมเป็นอะไรอย่างนี้ไปต้อนรับฮองเฮา ไปต้อนรับพี่จตุรงค์พี่โกติอะไรอย่างนี้นะคะก็มีของแจกด้วย พี่อะไรนะพี่ฉัตรเอาของไปแจกด้วยที่สยามพารากอนค่ะ ไปพารากอนนะคะเจอกันที่พารากอนนะคะวันเปิดตัวหนัง งานเริ่มตั้งแต่ 5 โมงเย็นค่ะลงทะเบียน 5 โมงเย็น ลงทะเบียน 5 โมงเย็นค่ะแต่ดิฉันต้องไปตั้งแต่บ่ายโมงไปแต่งหน้าที่นู่นเขาขนชุดขนอะไรไปให้แต่งหน้านักแสดงต้องแต่งตัวเต็มยศ อีเหี้ยแล้วก็แต่งตัวแล้วก็นั่งดูหนังนี่นะโอ้โหหนักหัวชิบหายเลยต้องแต่งตัวเต็มยศนะ พี่พศบอกขอความร่วมมือ <laughs> ใช่ค่ะ24จะเป็นวันแบบรอบสื่อมวลชนค่ะ5 โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะไปเจอกันได้นะทุกคนโรงหนังเลยชั้นบนน่ะ ชั้นบนนะคะชั้นฮอ โรงหนังของสยามพารากอนนะคะ5 โมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ24ตรงกับวันอะไรดู24ตรงกับวันพุธค่ะอาทิตย์หน้าแล้วเนี่ยอาทิตย์หน้าแล้ววันพุธรถไม่ติดหรอกวันพุธค่ะแล้วก็25หนังก็เข้าคริสต์มาสเป็นต้นไปเลย ชั้น5พารากอนใช่ค่ะไปได้เลยนะคะเจอกันเจอกันเดี๋ยวไปถ่ายรูปด้วยกันได้นะถ้าเจอกันทุกคนไปเลยดิฉันก็แต่งเต็มยศ แต่งเต็มยศค่ะเจอกัน น้ำพริกอร่อยมากพี่ปานขอบคุณค่ะ พี่ปานขอบคุณค่ะขอหนึ่งบ้านนะคะ ขอหนึ่งบ้านนะคะขอหนึ่งบ้านค่ะใครใจดีจิ้มให้หน่อยนะขอหนึ่งบ้านเลย ตอนนี้จิ้มจ่ายจบนะคะ416ท่าน หนึ่งบ้านเลยกดตะกร้าค่ะ399ท่านขอหนึ่งออเดอร์ค่ะ ใจดีมาเลย จิ้มมาเลยจิ้มมาเลยจิ้มมาเลย หนึ่งบ้านให้กันหน่อยไปขอให้ได้เป็น100 ล้านขอบคุณค่ะพี่พิชาภา100 ล้านก็ดีไงจะได้มีภาคต่อไปก็จะได้เชิญเราไปแสดงอีก จะได้เป็น100 ล้านนะคะไป หนึ่งบ้านค่ะหนึ่งออเดอร์มาเลย ขออีก10บ้านเท่านั้น ขออีก10ออเดอร์ค่ะ ใครใจดีช่วยอุดหนุนหน่อยนะปิดตะกร้าให้หน่อยนะแม่นะ10บ้านปะ10บ้านค่ะปิดตะกร้าให้แม่ค้าหน่อยนะคะช่วงบ่ายนี้แล้วเดี๋ยวกลางคืนเรามาเจอกันค่ะกลางคืนเดี๋ยวเมาท์มอยกันยาวๆไป10ออเดอร์เลยค่ะขอ10ออเดอร์พอนะคะ400ท่านถ้าใจดีช่วยแพรรี่หน่อยนะคะ กากหมูเจียวมีค่ะมันเป็นน้ำพริกก็มีน้ำพริกกากหมูเลยปรุงเครื่องเรียบร้อย นะคะปักเขาเรียกว่ากากหมูทรงเครื่องนะคะแล้วก็อะไรอะ ทุเรียนทอดนะคะมีปลามีค่ะ10บ้านสุดท้ายนะจ๊ะขอคนละ1บ้านจิ้มตะกร้าดูก่อนได้ค่ะไหนๆก็เข้ามาแล้วว่า คุยกันได้คุยกันได้อะไรกันได้แล้วก็อุดหนุนด้วยช่วยอุดหนุนด้วยแค่นั้นเอง คุยกันได้อะไรกันได้ค่ะ สาธุสาธุอยากให้คุณแพรรี่ไปแสดงอีกถ้าว่างก็เชิญแต่จริงๆเมื่อคืนน่ะเห็นไหมที่พี่พศเมาส์นะเขาคุยกับพี่จตุรงค์เขาก็แบบพี่พศเขาแบบเขาคุยกันพี่ว่าเอ้ยเนี่ยจะเชิญแพรรี่มาเล่นเขาจะมาเล่นให้หรือเปล่าอะไรป่ะโอ้ยไปสิหนังพี่พศทำไมจะไม่ไปดีใจด้วยซ้ำ เราจะได้อยู่ในส่วนเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลหอแต๋วแตก เป็นส่วนหนึ่งเพราะว่ามันก็เป็นหนังที่เราชอบดูอยู่แล้วหอแต๋วแตก สนุกอ่ะเป็นหนังที่กระเทยต้องดูกันแล้วกันพูดอย่างนี้ ไม่โกงไม่กินแล้วทำไมตัวอย่างนี้เรื่องของมึงค่ะมึงไม่ต้องกินค่ะมึงไม่โทษใครเลยมึงต้องโทษตัวเองมึงก็ไม่ต้องกินมึงซื้อของแค่มึงจะกดตะกร้าเนี่ยมึงยังไม่มีปัญญาจะกดมึงก็ไม่ต้องกินไม่ต้องโวยวาย โทษทุกคนบนโลกใบนี้แต่มึงไม่โทษตัวเองคนอื่นก็ยังกดได้เลยง่ายจะตายแต่มึงเสือกไปโอนเข้าบัญชีใครก็ไม่รู้แล้วมึงก็ชอบมาโวยวายโวยวายกับกูเนี่ย ชื่อก็ไม่ได้ชื่อกูมึงโอนไปหาแม่มึงเหรอกูก็บอกหลายครั้งแล้วว่าสั่งสินค้าเนี่ยโอนชื่อแพรรี่ไพวันไพวัน ไม่ต้องแดก เดินไปที่ตลาดโน่นไม่ต้องแดกโง่นะอีควาย ไม่ต้องกินค่ะโทษตัวเองบ้างเอาแต่โวยวายโวยวายโทษคนอื่นกูก็บอกแล้วกดตะกร้านี่ง่ายจะตายมึงก็ไปกด แล้วชื่อก่อนโอนเงินทำไมมึงไม่ดูแล้วมันเป็นชื่อใคร ไม่ต้องแดกค่ะไปตำแดกเองไปซื้อโน่นหนังหมูที่ตลาด คั่วพริกข้าวอีดอก กำเงินมึงไปในตลาดแล้วก็ไปคั่วพริกข้าวไม่ต้องกิน แค่จะกดตะกร้ามึงยังขี้เกียจมึงยังกดไม่เป็นเลยเนี่ยมึงจะไปกินยังไงล่ะใครจะไปบอกมึงได้นักหนาล่ะคำถาม ไม่ประชื่นแล้วมาโวยวายอย่างเงี้ยมาโวยวายเพื่ออะไรเราก็ถามสลิปชื่ออะไรชื่อใครนู่นนี่นะอ๋อไม่โกงไม่กินแล้ว ซวยแล้วจะมาโทษใครได้ล่ะเพราะว่าเราก็เตือนตลอดบอกว่าอย่าโอนเงินชื่อคนอื่นมันก็ยังโอนไปอยู่อย่างเงี้ยซื้อของแพรรี่แต่โอนไปบัญชีคนอื่นมึงจะได้กินเวลาไหนล่ะกูถามก่อน ก็บอกอยู่ เกลียดมากเลยนะคนแบบนี้มันยากตรงไหนเนี่ยกดจาก TikTok เนี่ยเขาก็มีให้กดเนี่ยกดตะกร้าไปแล้วก็ทำตามขั้นตอนเนี่ยมันง่ายที่สุดแล้วมันไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลย มันยุ่งยากตรงไหนอ่ะเนี่ยแค่จิ้มตะกร้าเข้าไป เจตนาเข้ามาอะไรก็ไม่รู้พิมพ์ไม่หยุดอยู่นั่นแหละ มันง่ายจะตายแล้วทุกคนใน TikTok เนี่ยอ่ะมันยากตรงไหนเนี่ยแค่จิ้มไปแล้วก็ทำตามขั้นตอนเขาคนที่ซื้อของประจำใน TikTok อ่ะมันจะต้องมีที่อยู่ที่เราเคยใส่ไว้หมดแล้วใช่ไหมที่อยู่เราที่จัดส่งเราเบอร์โทรที่เราแบบใส่ไว้อ่ะซึ่งมันแก้ไขได้ตลอดง่ายมาก ไม่ทำแต่โอนเงินไปบัญชีคนอื่นโอนได้นะ โอนได้นะ แต่ว่าโอน TikTok เนี่ยโอนไม่ได้ แล้วจะให้ว่าไง แล้วจะให้ว่าไงแล้วชอบมาบ่นใส่หน้าเราอย่างเงี้ย ไม่โกงไม่กินแล้วทำไมซวยอย่างนี้อ่ะมึงจะโทษใครล่ะ เมื่อมาบ่นให้ใครฟังทำไมล่ะ บ่นตัวมึงเองสิ นั่งอยู่ตรงนี้ไม่ซื้อกับเราเราขายทุกวัน เนี่ยเรานั่งไลฟ์อย่างนี้ไม่ซื้อกับเรานะแต่ไปซื้อกับมิจฉาชีพไปซื้อได้เอาแปลกปะล่ะ แปลกไหมเอาก็ชื่นว่าอ่ะ ก็แล้วแต่เถอะค่ะดิฉันก็ไม่ได้ว่าหรอกไม่กินก็ไม่ต้องกินค่ะไม่ได้ว่าอะไรไปตามกินเองเถอะง่ายสุด นะแต่ถ้าซื้อของออนไลน์อ่ะต้องนิดนึงมันไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยมันต้องนิดนึงเฉลียวจิตเฉลียวใจนิดนึงมันไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยครับมีแค่ความเฉลียวจิตเฉลียวใจสักหน่อยนึงมันก็ได้แล้วคนเราอ่ะ <laughs> ฉันเหนื่อยอ่ะแล้วแต่เถอะแล้วแต่คุณพี่เถอะค่ะจะไม่โกงไม่กินก็ไม่ว่ากันเอาแล้วแต่เลยเอาที่คุณพี่สะดวกใจสบายใจเลยเอาที่คุณพี่แบบง่ายสำหรับคุณพี่แล้วกัน นะคะไปที่ตลาดเลยได้กินแน่นอนกำเงินไปแต่ถ้า สั่งกับดิฉันกดตะกร้าเนี่ยของถึงแน่นอนสั่งวันนี้พรุ่งนี้ส่งเอาจะเอายังไงอีกอ่ะสั่งวันนี้พรุ่งนี้ส่งของไวสุดแล้วนะร้านดิฉันน่ะเพราะว่ามันเป็นสินค้าแบบ homemade มันทำวันต่อวันเลย ทำตามออเดอร์ด้วย แล้วจะเอายังไงอาจจะเอายังไงอีกถามหน่อยเต้ต้องการอะไรจากแม่ค้าจ๊ะถามหน่อย กดเผ็ดไม่เยอะค่ะพี่มัชชาทานเล่นได้น้ำพริกก็ทานเล่นได้เผ็ดน้อยอร่อยมาก เผ็ดน้อยอร่อยมากค่ะทานเล่นได้ค่ะพี่กดได้เลย